วันนี้มาแปลก ขึ้นมานอนบนบ้านแล้ว ขึ้นมานอนบนบ้านแล้ว แล้วก็มีเครื่องไอ้นี้ด้วยนะ เครื่องที่พี่พี เอฟ ซี ส่งมาให้เครื่องทำอะไรวะเครื่องทำไอ้ เครื่อง เมื่อวานกวาดบ้านไงเนี่ย ขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยนะครับ แล้วก็เปิดไว้ให้มันกอง กองฝุ่น
อีกไม่นานนี่อีกนานเท่าไรเพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี่ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่า
เครื่องฟอกอากาศ ใช่ครับ ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยว่าเสียงมันดังแรงไหมเพราะมันอยู่หน้าลำโพงเลยแต่นุ้งไม่ได้เปิดแรงหรอก ห้องนอนยังไม่มีอะไรมากครับก็เป็นที่นอน เป็นเป็นยังมันเป็นแค่ที่นอนเพราะว่า ตอนนี้เก็บบ้านอยู่บ้านหกแห้งเก็บบ้านข้างล่างเก็บข้างล่างแล้วหมู่บ้านก็เลยมาเก็บของเทิงต่อ เดี๋ยวจะทยอยเอาขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นอะไรมาวางไว้ตรงชั้นเนี่ยเนี่ย เป็นรูปไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นพระ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยจะเอาจะเอามาอยู่ บุญตาขนาดนั้นตี นะ แต่แต่ผมกับว่า แต่ผมกับบ่เคยบ่เคยเอาลงหรอกวะ แต่ผมก็ไม่เคยเอาลงจริงๆ ให้ดูที่นอนไม่มีอะไรมาก แล้วตุ๊กตาก็จะมีเอาขึ้นมาอีกอยู่ ห้องห้องนุกนุกมันเรียบๆนะ ห้องเรียบๆอืม เรียบ อาจจะไม่อาจจะไม่มีไฟแบบ เป็นสีเป็นอะไรเหมือนของปลายเพราะนุ๊กไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยมักไฟ แต่ถามว่าอันนี้ทำไมมีไฟ ทุกคนคงรู้นะ เพราะทำไมมันมันถึงต้องมีไฟ อืมเอาเถอะนุกเอาเลยเอาเลยนุกเอาเลย มันมีไฟแล้วมันดีแล้วสุดยอดแล้วอะไรประมาณนี้ แนะนำมาสันแนะนำให้เขาเอาแต่แนวแพงๆเออ
ทนเพื่ออะไร มนุษย์อะเกิดมาเพื่อ
เอาเลยนุกเอาเลยเอาเลย
ทนไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นฮีโร่
มันต้องมีแล้วมันต้องมีแล้วไฟมันต้องมีแล้วมันขาดไฟบ่ได้
ใช่ไหมมันแข็งแกร่งมันทนทาน
อืม
อะไรที่ทนไม่ได้อย่าทนทนเพื่อ
อันนี้คือกันนี่เก้าอี้เก้าอี้กันนี่
อย่าทน
เฮ้ยเอาถึกๆกับพ่อแล้วนางไม่ได้นางตลอด
ทน ที่มีไว้ สร้างความพอใจให้กับตัวเอง
มันซื้ออะไรมันต้องซื้อให้สุด
อย่าหาทำ
อ่า คิดดูสิ อันอันนี้เหมือนกันครับอันนี้เหมือนกันนี่ นี่ นี่คีย์บอร์ดนี่ คือแบบ ไปเจ็ดแปดร้อยกับพ่อหรือมั้ง ซื้ออะไรต้องซื้อให้สุด ของแบบนี้มันเราใช้เรากดอยู่ทุกวันต้องใช้แพงๆดูสิครับผมทุกคนตั้งแต่ซื้อมาจนถึงวันนี้เล่นยังไม่ถึงสิบเล่นยังไม่ถึงสิบครั้งเลย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะจะหัดตัดต่ออยู่เดี๋ยวให้ให้ไม่ไม่ไม่ไปก็แจ็คกี้แหละเราจะให้มาตัดมาหัดตัดต่อให้ เผื่ออยากทำคลิปเองลง YouTube อะไรประมาณนี้ให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูอะไรเงี้ย
นี่อีกนานเท่าไรเพราะเธอบอกมาฉันเข้าใจว่าอีกไม่นานนี่ยาวนานแค่ไหนมันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล มันทรมานรู้สึกเหมือนว่านานตลอดกาล
อยากดูอยากดูที่ลูกตัดต่อเลย <laughs> เดี๋ยวเพิ่งอยากดูเลยไม่รู้ว่าจะมีเวลาหัดหรือเปล่าแต่ว่าก็จะซื้อมาแล้วก็อยากอยากลองทำดู เพลงนี้ก็เพราะนะเพลงไอ้วันวันเกิดฉันปีนี้อ่ะ
นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง เอ็ม วี เพลงวันเกิดฉันปีนี้ของบลูนาวา ก็ เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยผมอยากให้มันเป็น เอ็ม วี ที่ค่อนข้าง
ร้องเพลงให้พี่ฟังดีกว่าวะ พี่พี่อยากฟังเพลงอะไร เพราะว่ารู้